พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
เที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โจ เคหสถานวันนี้ขอกล่าวถึง คำว่า ฝ้าหลุม
อืม
ฝ้า บนเพดาน เรียบเรียบไม่พอ
หลุม ครับ ใช่
แต่จะเป็นหลุม หลุมยังไง
ลง อ่า
มันมีหลายหลุม
ใช่ มันมีหลายแบบ
ความหมายคำว่าเออ
มีหลายแบบ
มีหลายแบบ วันนี้เอารูปแบบนี้มาให้ดู
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกล่าวไปถึงรูปแบบอ
อื่นๆครับ
นๆว่ามันก็เรียกว่าฝ้าหลุมเหมือนกัน แต่ว่าอ่ะแล้วมันเสียหายไงคะลุง ฝ้าหลุมดูแบบ เอ้ย มีมิติ
เออทำ
มีดีไซน์
ทำยากด้วย
เออเขาทำยังไง
บัวมันแทนที่จะเป็นฝ้าเรียบๆมันต้อง
อ่ะ คุณเป็น
กรีดกรีดดันขึ้นไปกรีดดันขึ้นไปบางทีอ่ะมัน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 ต้องใช้ประสบการณ์เยอะอะ
เออคุณคุณเรียนคุณเรียนสถาปนิกมาอ่ะ
เออ ไม่ใช่ ผมเคยเคยไปคลุกคลีอยู่นิดนึงเห็นแล้วก็แบบโอ้โห
อ๋อ คุณครีคุณครี
ยากอ่ะเราก็เคยไปตรวจงานที่ฟิตเนสพี่เห็นไหมที่เขาทำแบบฝ้าเป็นหลุมอ่ะเยอะๆอะ
นิด ได้ไง
ดูก็ทำยากนะไก่แค่ทำเรียบๆมันก็จบแล้ว
ทำเพื่อ
สวย
อ๋อ จบ
จบ
เออทำให้มันดูมีอะไร
มันมันมีเหมือนสามมิติอ่ะมันเป็นมันเป็นระดับของเขาเป็นเวล
จะได้ไม่เบื่อใช่ไหม
อ่าใช่ เหมือนโชว์ไอเดีย
อ่า แต่ในทางฮวงจุ้ยแล้วนั้นแทมแทมแท
ฮวง ฮวงจุ้ยตกร่วงหมดเลย
ม ฮวงจุ้ยเราอ่ะเอ้ยต้องเข้าใจนิดนึง เอ่อ ของเราจะเป็นจริงๆแล้วเอาดีๆเรียบๆง่ายๆนะ
ครับ ใช่ใช่
ท่านอาจารย์ให้ทำเนี่ยเรียบๆง่ายๆไม่ต้องมีซับซ้อน
คือมัน standard มากเลยอะ ใช่
อ่ะ ดูอย่างภาพนี้อ่ะ
ครับ
เนี่ย ไป
อือหือยังไง สวยนะถ้าพูดทางสวยสวย
กี่หลุมลง เดี๋ยว
สามชั้นนะ
หนึ่ง
สามสามชั้นแบบ
สามชั้นสามชั้น
อ่ะ
สามชั้นแบบ ชิว
คือคือโดยปกติเนี่ย ฝ้าเพดานเนี่ย ที่ดีที่สุดก็คือเป็นฝ้าแบบพื้น
ๆเรียบ
เรียบ
แบบเนี้ยเรียบเรียบ
เสมอกัน
อืม
แต่คราวนี้ ในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่า <coughs> จินตนาการของช่างสถาปนิก
ใช่
นักสถาปนิกนักออกแบบเนี่ย เขาต้องการเขาเรียกว่าลูกเล่น
ครับ
อ
เพื่อให้เกิดความแตืกต่างในพื้นที่ใช้สอยงาน
ม
อืม
เพื่อสามารถหนึ่งเล่นเล่นแสงไฟได้
ใช่
อ่ะ
เล่นสีได้
ซ่อนฝ้าได้
โอ้
อ่าอ่า
ซ่อนไฟ เออ
ซ่อนไฟใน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 ระดับที่มันเป็นต่างระดับได้เนี่ย
อืม
เพื่อให้เกิด texture ที่แบบเป็นรูปสามมิติหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
มันก็คงทำให้บ้านเหมือนดูหรูหราขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นการเป็นการเพิ่มมูลค่า
ดูแกรนขึ้น
อ่าอืม
ของ
อืม
ของบ้านหลังนั้นหรือห้องพื้นที่นั้น
อ่า
ค่ะ
ๆแต่คราวนี้ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นคอนฟ lict กับเขานิดนึง เพราะว่า
ไม่นิดแต่เยอะ
ไม่ เยอะเลยแหละ
เพราะว่าเพราะว่าเวลาเราทำพวกหลุมฝ้าขึ้นมาส่วนหนึ่งเนี่ย
อ่า
ในทางฮวงจุ้ยได้กำหนดไว้ว่า พลัง ในทางฮวงจุ้ยเนี่ย
ค่ะ
ถ้า บ้านพื้นที่ปกติ
ครับ
มันก็โอเคมันก็ไหลเวียนของมันได้ แต่ว่าเกิดแบบ ฝ้าที่แบบมันสูงยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆจำได้ไหมที่มันสูงเกินเก้าฟุตขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเกิดภาวะพลังติดขัด พลังแบบจะเริ่มแบบ พอมันหมุนเวียนปุ๊บมันก็จะขึ้นไปค้างอยู่ข้างบน
มันลอยอืม
อ่า
สูงเกินเก้าฟุตเนี่ยจะไปลอยอยู่ข้างบนแล้ว คือมันจะไม่ค่อยแบบมีพลังหมุนเวียนอยู่อยู่ในพื้นที่ นะ อันนี้ก็เลยเกิดเป็นภาวะความเสียหายซึ่งในทางฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เลยบอกว่า ก็ควรจะเป็น ราบเรียบ และเพื่อให้แบบกักพลังไว้แบบให้มันแบบก็มันขึ้นลงก็ขึ้นลง มันก็ยังแบบไม่แบบไปถูกกักขังไว้ข้างบนนึกออกไหมเออมันก็ยังแบบกลับมาหาเราใหม่ได้หมุนเวียนได้
อืม อ่า
หนูเคยเจอคำถาม
อืม
ว่า เราอะฮวงจุ้ยเราอะ
อืม
รู้ได้ไง ว่าพลังอะ มันขึ้นไปติด
คือคือคำว่าพลังติดไม่ติดเนี่ย มันต้องอยู่ในพื้นที่แล้วคุณจะสัมผัสเองได้ว่า
อืม
ว่าทำไม
อากาศมัน
อากาศ การถ่ายเท
อ่า
หรือความรู้สึกเราที่แบบเรานั่งแล้วรู้สึก หายใจ
ใช่
มันจะไม่เหมือนกันนึกออกไหม
อ่าอ่า
บางคนอยู่จนชินไง
นึกออกไหมอย่างเวลาเราไปเจอ
อืม
เหมือนเอาง่ายๆยกตัวอย่างมุดเราเข้าไปในโรงหนัง ซึ่งฝ้าเพดานมันสูงมากเลยนะ
เออเออใช่
นึกออกไหม
ครับครับ
ใช่
บางทีเราไปนั่งนั่งสักพักมันเหมือนแบบมันไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเออ
เว้งเว้ง มัน
ใช่คือมันสูงมากอ่ะมันสูงมากๆเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็ทำให้รู้สึกแบบอึดอัดเหมือนกัน
อืม
นะพวกคอใหญ่ๆพวกเนี้ยก็มีผล นะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่
พลังอ่ะเราสามารถควบคุมได้เออ
ปกติเนี่ย มันเหมือนกับรู้สึกว่ามีมีความ safety ในตัว
ใช่ อ่า
มีความสบายใจอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่พอคุณไปอยู่แบบ
อ่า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 
เขาเรียกนะไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม
ครับ
พอใหญ่ๆบางทีเรารู้สึก
มันกระเจิดกระเจิง
เหมือนกับเราไปออกงาน ฮอใหญ่ๆอ่ะที่พื้นเพดานสูงแบบเป็น สิบเมตรได้นะเวลาไปออกงานกันเนี่ย
ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยก็เป็น <coughs> ภาวะความรู้สึก เมื่อเราอยู่ในพื้นที่นั้น
อืม
นะว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
อ่ะเรากลับมาในเรื่องของหลุมฝ้าเพดาน
อืม
ว่าทำไมเราถึงไม่อยากให้มีเพราะว่าหนึ่ง อย่างตามตัวอย่างเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะ
อ่าพอเป็นรูปสี่เหลี่ยมปุ๊บ ปกติถ้าเกิดฝ้าเพดานเราเรียบๆเนี่ยมันก็ไม่เกิดมุมแหลมนึกออกไหม
อือหือ
ไม่เกิดภาวะพิฆาต
ใช่
แต่เมื่อคุณแบบยืมยืมหนังสือคุณแตงหน่อยอ่ะสมมติคุณมีฝ้าเนี้ย ขึ้นไปปุ๊บมันก็จะเกิดมุม หนึ่งสอง
อืมอืม
สามสี่แล้ว
อ่า
ใช่
แล้วมุมเนี้ยมันจะพิฆาตไปไหนคุณก็ต้องดูแล้วจาก center ของตรงเนี้ยตรงหลุมฝ้านี่นะคุณก็ต้องดูว่ามุมเนี้ยพิฆาตไปทิศไหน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 
โดนอะไรบ้าง
อันเนี้ยก็เรียกว่าเป็นพิฆาต
อืม
ในทางฮวงจุ้ย
อ่า
แต่คราวนี้ มีมีชั้นเดียวก็พิฆาตหนึ่งครั้ง
ใช่
สมมติถ้าเกิดคุณเล่น step สองสองชั้นสามชั้นสี่ชั้น
ก็คูณไป
ก็คูณเข้าไป อ่าคราวนี้พอพอโดนโดนทิศทางไหนเนี่ย
อันอันนี้สามชั้น
ความเสียหายก็เบิ้ลเบิ้ลไป
ครับ
ตามจำนวน
โอ้โหสบาย
ต่างระดับ
เดี๋ยว
สบาย
ของฝ้าเพดาน
สบายใจเลย
เมื่อกี้ลุงบอกสามชั้นใช่ป่ะแต่ในแต่ละชั้นน่ะเขาทำ
อืม ก็ทำคิ้ว
ทำคิ้ว
ทำคิ้วอีก
มันซ้อนเข้าไปอีกแล้วเนี่ยหก
เป็นการเขาเรียกเป็นการไปเน้นไง
อ่าเน้น
ไปเน้น
ครับ
เออ
พอพอเน้นอย่างนี้ปุ๊บหมายความว่าความเป็นพิฆาตมันก็จะเบิ้ลเข้าไป
ยิ่งแรง
อ่ามันเหมือนไปตีกรอบของเขาขึ้นมาเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
อืม
อันนี้ มันถึงเป็นพิฆาตที่ทางฮวงจุ้ยบอกว่า อย่าไปทำ เพราะว่าความเสียหายเนี่ย มันไม่คุ้ม
ค่ะ
ไม่คุ้มกับการที่เราทำให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาในในบ้านของเรา
เดี๋ยวคนบอกอีกงั้นผมไม่ทำสี่เหลี่ยมก็ได้ ผมทำวงกลม
ทำวงกลมนั่นไงนั่นไง
อ่า ตอนนี้ก็มีอีกว่า วงกลม วงกลมก็มีอีก
อ่า
อ่า วงกลม ก็มีผล ฝ้าเพดานเนี่ยที่เป็นวงกลมเนี่ยซ้อนๆกันอีกเนี่ย วงกลมอย่าลืมว่ามัน เป็นตัวแทนของธาตุ
น้
น้
อ่าน้ำโลหะ นะฮะ คือคุณมีวงเดียวบางทีมันก็โอเคอยู่
ำอ่า
อาจจะมองว่าเออไม่เป็นไรเพราะว่าผมอุตส่าห์ลบเหลี่ยมแล้วนะ
เป็นโลหะ
ำอ่า
เออ
เออไม่พิฆาตแล้วนะแต่บางคนบอกบางทีอย่างที่คุณตาโตให้ยกตัวอย่างบางคนก็มีละมีเล่นขอบมั่ง
อ่า
เออ
สองชั้นมั่งสามชั้นมั่ง พอเส้นนี้ปุ๊บหมายความว่าตกอยู่ใต้ภาวะน้ำแล้ว
อืม
คือคือถ้าเกิดชั้นเดียวอย่างที่พี่นัทบอกชั้นเดียวคือมันคือโลหะ
ใช่
แต่พอเป็นสามชั้นปุ๊บมันจะเริ่มเป็นน้ำแล้วเพราะมันลายลอกคลื่นแล้ว
เออ เริ่มเป็นน้ำแล้ว เท่ากับว่าห้องนั้นทั้งห้องที่คุณนั่งอยู่เนี่ยแล้วข้างบนฝ้าเพดานเนี่ย
คือใช่
ตกอยู่ใต้ถ้าห้องนี้จมน้ำหมด
อืม
ครับ
กำลังพยายามหารูปอยู่นะ
เราเราเคยไปกินข้าวกับท่านอาจารย์ครั้งหนึ่ง ที่ห้าง
อ่า
อืม
ห้างดังเลยแหละอาจารย์พาไปกินร้านอาหารแล้วฝ้าเขาเนี่ย <laughs> ฝ้าเขาไม่ได้เป็นเหลี่ยม ฝ้าเขาเป็นแบบ โค้ง ฝ้าหลุมเขาอะพี่
อืม อืม
ที่เราที่เราสงสัยกันอะมันเป็นโค้งเป็นรูปกระโดง
ใช่ใช่
เป็นรูปกระโดงเรือ
อืม
อืม
เออเหมือนเรือเหมือนเหนือหัวแล้วเนี่ยคือเรือที่มันคว่ำลง
อืม
อ่า
อ่าใช่
นั่นคือแกนเรือแกนเรืออยู่เหนือหัวเรา
อืม
อืม
เออเราก็เลยโอ้โหอาจารย์บอกไอ้นี่หนักไอ้นี่หนักเลยเพราะนี่คือเรือ
อืม
เรือแล้วมันอยู่เหนือหัวเรา
เออ
ทั้ง ทั้งทั้งร้านเลยเออทั้งลำเลย
ทั้งลำเออ นะฮะ แต่เดียวกัน
โอ้โห
<coughs> มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ ผมเข้าใจว่าเมื่อสักยี่สิบปีก่อนมักนิยมทำที่แบบ เป็นสี่เหลี่ยมแต่มุมเนี่ยคุณไม่ทำเป็นสี่เหลี่ยมแต่คุณทำเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยไอ้โค้งๆแบบเนี้ยนึกออกไหมเป็นโค้งๆแบบเนี้ย
ไอ้ตะตะเคี่ยวตะขาบอะเห
อ่า
อ๋
รอ
ที่ท่านในภาษาอังกฤษเรียกว่าเขี้ยวตะขาบ
อ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยมีโค้งๆเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็เหมือนกัน
เออ คือทำมาเสร็จแล้วก็ทำแง่ง
เออ
เออ
ทำมาเสร็จแล้วก็ทำเป็นแง่ง
เออแค่ว่าแง่งใช่ไหมอ่าเป็นแง่งอ่าโอเคพอ
แง่งแง่ง
เออ
เป็นแง่งปุ๊บแทนที่มันจะมีมุมเดียว
ถ้า ถ้าแง่งเข้าใจใช่ไหมโอเค
คือ <coughs> แทนที่จะเป็นมุมเดียวที่พิฆาตมันก็การเพิ่ม เป็นสองเขี้ยวแทน
ครับเพื่อความสวยงาม
มันก็เบิ้ลเข้าไปอีก
มันทำยากมันทำยาก
เออ
อืม
คือจริงๆการสร้างฝ้าหลุมเพดานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้หนึ่ง เกิดความเสียหายโดยที่เราเจ้าบ้านเองไม่ไม่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดความเสียหายเพราะว่าไม่ได้ศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยมา
ครับ ใช่
แต่ความเสียหายมันมีมากจน บางบ้านที่ท่านอาจารย์เคยไปตรวจเนี่ยท่านอาจารย์บอกว่าคุณปิดฝ้าแค่นี้นะ
อืม
ปัญหาทั้งหมด
จบเลย
จบเลย
เนี่ยไม่กล้าให้ดูเลยอ่ะ
นึกออกไหม บางบ้านนี่มีปัญหามาเรื้อรังมากท่านอาจารย์มาชี้บอกว่า คุณลองปิดฝ้าเพดานอันนี้ซะ
เออ
นะในห้องนอนลูกห้องนอนคุณอะไรเงี้ยทั้งหมดเนี่ยไอ้ปัญหาเรื่อง
อืม
<coughs> ความสัมพันธ์ในครอบครัวเอ่ยสุขภาพเอ่ยเนี่ย มันจะบรรเทาลง
อืม
ซึ่งปรากฏว่าเมื่อทำแล้วมันก็โอเค มันช่วยได้
อืม
นะเพราะฉะนั้น สำหรับบ้าน นะฮะท่านเจ้าบ้านที่ บ้านเนี่ยมีหลุมฝ้าเพดานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ผมจะบอกอ้าวแล้วเดี๋ยวเหลี่ยมอื่นเนี้ยมีหมดแหละไม่ว่าจะเป็นหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมมีหมดทุกบ้านที่เราเคยไปเจอมา
อืม คือง่ายๆว่าถ้ามีฝ้าหลุมอ่ะเราอยาก
ไม่เอา
เราอยากให้ปรับเป็นฝ้าเรียบ
อืม
ฝ้าเรียบ
แค่นี้แค่นี้ท่านก็จะจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง
นะ โอเคจะ
ค่ะ
ไปไปในทางที่ดี
ดีขึ้นเยอะ
อ่า
จะดีขึ้นเยอะ
เออ
แล้วก็ปัญหาต่างๆที่ท่าน แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้เนี่ยบางทีนี่แค่ท่านปิดฝ้าอย่างเดียวนะ
หายเลย
หาย
จ้ะ
นะ
อ่า
ลองลองไปนำไปพิจารณาดูถ้าท่านสามารถทำได้นะ
ค่ะ
เออ
ท่านก็ทำ
อืม
ถ้าเกิดทำไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเองทำไม่ได้
แนะนำว่า
แสนลูกแก้ว
เออ
แต่แต่คำว่าแขวนลูกแก้วเนี่ยยกเว้นอยู่ห้องเดียว
ห้องนอน
เออห้องนอนเนี่ยแขวนไม่ได้
อืม
ครับ
เพราะว่าลูกแก้วเนี่ยก็เรียกว่ากระจาย
ลูกแก้วคริสตัลนะครับลูกแก้วคริสตัล
เออมันเป็นการกระจายแสงสเปกตรัม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปแขวนอยู่ ในห้องนอนมันจะเป็นการเพิ่มพลังอย่างมากเกินไป
โอ้โหติด
เออ
นอนไม่หลับเลย
ยกตัวอย่างนิดนึงห้องนี้ก็เป็นห้องนอนถ้าจะแขวนลูกแก้วอ่ะไม่ได้
เออ ไม่ได้
เนี่ยแบบ
โอ้โห
นะ
ปิดฝ้าเหอะอย่างเงี้ยให้ดูแป๊บนึงนะ
นะ
และไอ้นี่โบยกลวยด้วย
เนี่ยเตรียมจบแค่นี้พอ
อันนี้
นะเพราะนั้นเพราะนั้น
อืม
ปัญหาทางฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ยมันแก้ได้แต่คราวนี้บางครั้งก็ต้องดู ตามความเหมาะสม
ค่ะ
ดูว่าท่านสามารถทำได้ไหม
ใช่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 
อืม
เออ
นะอันนี้ก็ฝากไว้พิจารณากัน
ค่ะ
ครับ
อ่าก็เป็นเรื่องราวความรู้ดีๆจากเราสามคนพบกันใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ